กิจกรรมบ้านชาวนาวันนี้ก็คือเราก็จะพาท่านไปดู การตัดเขากวาง เพื่อที่จะเอา เขากวางอ่อนครับ สิ่งที่เรากำลังจะดูก็คือ เรากำลังเลือกกวางที่มันยังเขาอ่อนอยู่ ยากมากครับ เขากำลังพอดีเลยตัวเนี้ย หลังจากที่เอากวางเข้ารังแล้วก็เอาเชือกมัดขาอันนี้กวางก็จะอยู่ในนี้แล้ว
มัดขาหลังเลย อยู่แล้ว
นี่มันก็อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วก็มัดขาล่างเรียบร้อย
เดี๋ยวนั้นแม่เอาดู ถ้าเอาลูกดูจังไง
เสร็จแล้วเราก็ เอายางรัด โคนเขาก่อนเพื่อที่จะ รัดเส้นเลือดแล้วก็จะสังเกตเห็นเขากวางนี่ก็จะเป็น ยังไม่ทันแยก นุ่ม อ่อนนัวเลย เห็นไหม
ทางนี้เราพอดีจริง
นี่เราก็มัด
เรียนลูก
ยืนไม่ไหวแล้วจริง
เลยก็จักเลยอย่างเนี้ย
เอาเพียๆมาเนี่ย ออกไหมครับ
นี่เราก็
อย่า
ดูไม่ได้อย่าชนลูก เออมันจะยันระวังขา
แทงเอาด้วยนะ
แข็งหน่อย
แต่กับบ้านแข็งปานใดดอก
มันก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะ
เอาก๋วยเตี๋ยวไปสั่น
เกี่ยวกันเลยขึ้นถึงวะ
เตี๋ยวเขาอยู่แล้วเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน่อยหนึ่ง
ถึกมือวะ อ๋อ อ๋อ
อัดตั้งไว้อัดมา
เอา
เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันหายไปแล้วทั้งสองข้างเลยอันนี้เราก็มีขี้ผึ้งเนกซัน
จับมัน
เอามา บีบไว้ เพื่อไม่ให้แมงวันตอม อันนี้ก็คือเสร็จพิธีทีนี้เราจับมันยากเราทำอะไรมันยากเราก็ ฉีดยาถ่ายพยาธิให้มันสักที
คิดนะ
แล้วเราก็ฉีดยาถ่ายพยาธิให้มัน ไอโวเมกเอฟ ซะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็คือจบกระบวนการ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วก็คลายขาออก
อยากดู
มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะเขากวางอ่อนที่ตัดมาแล้ว มันก็จะมีขนที่อ่อนนิ่ม แล้วก็ลักษณะปลายเขายังไม่ทันแยก ถึงจะมีคุณสมบัติทางยา เราก็จะสังเกตว่ามันแทบจะไม่มีเลือดไหลเลย นะครับ